ดูดวงชาวราศีกรกฎ สามชาติสามภพแล้ว เมื่อไหร่จะเจอคู่แท้ กี่ภพกี่ชาติเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแสนทุกข์ทรมานเกี่ยวกับเรื่องความรัก ปัญหาต่างๆเจอคู่แท้คู่อื่นนั้นเจอง่าย แต่ปัญหาต่างๆของชาวราศีกรกฎหาคู่แท้ได้ยาก เพราะบอกได้เลยว่าคู่แท้ท่านถูกกำหนดเอาไว้แล้ว The Star ส่องแสงมนต์จันทราดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค คู่แท้ของท่านจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตามีเกณฑ์ชะตาชิงไหวชิงพริบ ท่านได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดฟ้าผ่าลงมาดังเปี้ยง เจ็บปวดรวดร้าวกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น กี่ภพกี่ชาติแล้วเนี่ยสามชาติแล้วนะ นะผมปัญหาต่างๆที่เกณฑ์ชะตาจะต้องยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาเดอะซันบังเกิดปักธงรอชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ มีเกณฑ์ชะตายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี มีเกณฑ์ชะตาชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย อัศวินส่งมอบด้วยถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล ปีดดาบปักลงมาจัดหนักจัดเต็มด้วยบุญกุศลวาสนา พัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดให้ท่านจัดหนักจัดเต็มเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ โชคชะตาของท่านควรที่ต้องคิดพินิจไตร่ตรองตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ The World เกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนา นะผมพระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล The Emerald นักรบกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเหรียญใหญ่มันเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตา ด้วยเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ทำเป็นผู้ที่จิตใจอ่อนโยนแต่ในใจข้างในกล้าแข็ง พร้อมที่จะต่อสู้แข่งแย่งชิงดี นะปู่ฤาษีส่องแสงทองหาทางสว่างให้แก่ท่านไม่ว่าจะเป็นความรักในลักษณะแบบไหนก็ตื่นเต้นเย้ายวนเย้าใจ พระราชาถือดาบตั้งมั่นเอาจริงเอาจังบอกได้เลยว่าดวงนี้ใช่กลัวใครซะที่ไหน ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่ต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดดมุ่งมั่นจัดหนักจัดเต็มทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้ท่านควรที่จะต้องเอาจริงเอาจังกับปัญหาต่างๆให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มทุกสิ่งทุกอย่างรอท่านอยู่แล้ว มีดปักลงมาตรงกลางใจกระบวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น นะผมเรื่องราวต่างๆที่ส่งมอบด้วยเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลให้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน อัศวินขี่ม้าถือดาบปาดประหารศัตรูหมู่มารมันเป็นช่วงชะตาบางช่วงที่ท่านจะต้องลุกขึ้นมาสู้ สามชาติสามภพเข้ามาจัดหนักจัดเต็มทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตาข้าพเจ้าต้องการใครบางคนเข้ามา นะผมแต่มันคาดเคลื่อนทุกครั้งทุกทีไปมันมีเกณฑ์ชะตาต้องหลบหลีกซ่อนเร้นหรือโดนแย่งแก่งแย่งชิงดี นับ The Lover ความรักของท่านจะเกิดขึ้นด้วยบุญกุศลวาสนาและตกตำแหน่งม้าพยองเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าท่านผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้นะครับผมเดี๋ยวง้องอนคืนดีกันเอาแน่เอานอนไม่ได้ ถ้าผ่านไม่ได้จะตกตำแหน่งครอบครัวเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินความรักของคุณจะประสบความสำเร็จ แต่กว่าจะผ่านไปได้น้ำตาล่วงไหลนะครับผมไหลลินแทบจะทนไม่ไหว นับเล่นมิวสิกวิดีโอกันทั้งวันละทีเนี้ยฝนตกลงมาวิ่งออกไปตากฝน นะผมจัดหนักจัดเต็ม The Temperance บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาความรักของคุณจะเกิดความคล่องตัวต่อเมื่อท่านผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆ ครับผมกว่าจะเจอคนที่ใช่สามชาติสามภพแล้ว เมื่อไหร่จะเจอคู่แท้ ครับผมโชคชะตาของชาวราศีกรกฎจัดหนักจัดเต็มครับ ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูหมอซันให้ค่าครูทางช่องได้ท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาราศีกรกฎประจำเดือน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจสำหรับชาวราศีกรกฎ เพราะดวงดาว และพลังที่โคจร ในจักรราศีสะท้อนให้เห็นอถึงการเปลี่ยนแปลงและโอกาสสำคัญในหลายมิติของชีวิตไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการเงินการค้าขาย หรือความรัก ซึ่งจะส่งผลให้ชาวกรกฎจำเป็นต้องวางแผนและปรับตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เข้ามา ด้านการงาน การงานในเดือนนี้อยู่ในจังหวะของการพัฒนาและการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณกำลังมองหาโอกาสใหม่ หรือพยายามเสนอไอเดียใหม่ๆ ในที่ทำงานความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะเป็นจุดเด่นที่ช่วยให้คุณได้รับการยอมรับจากหัวหน้าและเพื่อนร่วมงานอาอย่างไรก็ตามเดือนนี้มาพร้อมกับพลังงานที่จะทำให้คุณต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญเกี่ยวกับทิศทางใน อาชีพเช่นการเริ่มโปรเจกต์ใหม่ การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่หรือแม้กระทั่งการย้ายงาน ตัวอย่างเช่นหากคุณเป็นคนที่ทำงานในสายงานศิลปะการตลาดหรืองานที่ต้องใช้การสื่อสารเป็นหลักคุณอาจได้รับโอกาส ให้เข้าร่วมโครงการที่ท้าทาย และมีศักยภาพสูงแต่ก็มาพร้อมกับความคาดหวังที่สูงเช่นกันขอให้คุณมั่นใจในศักยภาพของตนเอง และอย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับความกดดัน สำหรับเจ้าของธุรกิจช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะทดลองกลยุทธ์ใหม่ๆ เช่นการขยายตลาดการปรับเปลี่ยนโครงสร้างธุรกิจ หรือการเพิ่มสินค้าบริการที่ตอบโจทย์ลูกค้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพความงาม และเทคโนโลยีจะได้รับการตอบรับที่ดี คำแนะนำ วางแผนล่วงหน้าและเตรียมแผนสำรองไว้เสมอ อย่าปล่อยให้ความกลัวการเปลี่ยนแปลงหยุดคุณจากการก้าวไปข้างหน้า ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้มีทั้งข่าวดีและความท้าทายดวงดาวส่งผลให้คุณมีโอกาสเพิ่มรายได้จากแหล่งใหม่ๆ เช่นงานเสริมการลงทุน หรือโบนัสจากงานประจำอย่างไรก็ตาม การจัดการกับรายจ่ายถือเป็นเรื่องสำคัญ เพราะคุณอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามาเช่นการซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ตัวอย่างเช่นหากคุณกำลังวางแผนซื้อของชิ้นใหญ่ เช่นบ้านรถยนต์ หรือสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูง ควรตรวจสอบเอกสารและเงื่อนไข ให้ละเอียด เพราะเดือนนี้มีแนวโน้มว่าคุณอาจต้องเผชิญกับความล่าช้าหรือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อน สำหรับคนที่ลงทุนในหุ้นหรือกองทุน ควรใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ อย่าเร่งรีบตัดสินใจโดยขาดข้อมูลเพราะช่วงกลางเดือนดวงดาวอาจทำให้ตลาดผันผวน คำแนะนำ วางงบประมาณการใช้จ่ายและยึดตามแผนที่ตั้งไว้ หลีกเลี่ยงการกู้ยืมเงินโดยไม่จำเป็น ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะมองหาโอกาสขยายตลาดใหม่ หรือเพิ่มช่องทางการขายออนไลน์ดวงดาวส่งผลดีต่อธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์บริการที่ตอบโจทย์ลูกค้าเฉพาะกลุ่ม หรือสินค้าที่มีความเป็นเอกลักษณ์ ตัวอย่างเช่นหากคุณทำธุรกิจขายเสื้อผ้าออนไลน์ ลองพิจารณาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ ที่เน้นไปที่ความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หรือผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันคุณอาจได้รับการตอบรับที่ดีจากกลุ่มลูกค้าใหม่ อย่างไรก็ตามคุณอาจพบปัญหาเล็กๆ เช่น การจัดการซัพพลายเชนที่ล่าช้าหรือการสื่อสารที่ผิดพลาดกับลูกค้า ซึ่งอาจกระทบต่อยอดขายในช่วงระยะสั้น ดังนั้นควรมีทีมงานที่พร้อมแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอย่างรวดเร็ว คำแนะนำ ใช้โซเชียลมีเดียและการตลาดออนไลน์ให้เกิดประโยชน์สูงสุด มองหาโอกาสร่วมมือกับธุรกิจอื่น เพื่อสร้างความได้เปรียบ ด้านความรัก คนโสด เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่หัวใจของคนโสดราศีกรกฎจะได้รับแรงกระเพื่อมจากดวงดาวคุณอาจได้พบคนที่น่าสนใจในสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน เช่นการเข้าร่วมกิจกรรมสังคม หรือการไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์บางคนอาจเริ่มต้นความสัมพันธ์จากมิตรภาพและค่อยๆพัฒนาไปสู่ความรัก ตัวอย่างเช่นหากคุณได้พบใครบางคนผ่านเพื่อน หรือการออกไปทำกิจกรรมร่วมกันลองเปิดใจ และทำความรู้จักพวกเขาให้มากขึ้น คนมีคู่ สำหรับคนที่มีคู่แล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องใส่ใจเรื่องการสื่อสารเป็นพิเศษ เพราะอิทธิพลของดวงดาวทำให้คุณและคู่ของคุณมีแนวโน้มที่จะเข้าใจผิดกันได้ง่ายคำพูดหรือการกระทำเล็กๆน้อยๆอาจถูกตีความผิดพลาดจนกลายเป็นประเด็นใหญ่อย่างไรก็ตามถ้าคุณสามารถรักษาความสงบและพยายามพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาความสัมพันธ์ของคุณจะยิ่งแน่นแฟ้นขึ้น ตัวอย่างเช่นหากคุณรู้สึกว่าคู่ของคุณไม่เข้าใจคุณลองหาช่วงเวลาที่เหมาะสมในการพูดคุยหรือใช้วิธีสร้างความประทับใจเล็กๆน้อยๆ เช่นการทำอาหารมื้อพิเศษ หรือการชวนไปใช้เวลาร่วมกัน คำแนะนำ เปิดใจรับฟังและพูดคุยกับคนรักอย่างตรงไปตรงมา อย่าตัดสินใจเรื่องสำคัญในช่วงที่คุณหรือคู่ของคุณยังไม่สงบ สรุปเดือนเป็นเดือนที่ชาวราศีกรกฎต้องมุ่งหน้าไปพร้อมกับความมั่นใจและการวางแผนที่รัดกุมในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการเงินยอดค้าขายหรือความรักความเปลี่ยนแปลงและโอกาสที่เข้ามาจะนำมาซึ่งความสำเร็จหากคุณกล้าลงมือทำและมีความยืดหยุ่นพอที่จะปรับตัวตามสถานการณ์อย่างไรก็ตามอย่าลืมดูแลตัวเองทั้งทางร่างกายและจิตใจเพราะความสมดุลในชีวิตจะช่วยให้คุณรับมือกับทุกสิ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดวงชะตาราศีกรกฎ เดือนนี้สำหรับชาวราศีกรกฎถือเป็นช่วงเวลาที่มีสีสันหลากหลาย ทั้งในเรื่องการงานการเงินความรัก และยอดค้าขาย โดยแต่ละด้านมีจังหวะที่น่าสนใจรวมถึงโอกาสและข้อควรระวังที่ควรให้ความสำคัญ เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงพลังงานในช่วงเวลานี้ ให้เป็นประโยชน์สูงสุด ด้านการงาน การเปลี่ยนแปลงที่เตรียมพบความสำเร็จ เดือนนี้ชาวราศีกรกฎจะรู้สึกถึงแรงผลักดันในตัวเองมากขึ้นไม่ว่าคุณจะทำงานในรูปแบบใด คุณจะพบว่าตัวเองมีโอกาสได้แสดงศักยภาพออกมาอย่างชัดเจนมีเกณฑ์ได้รับโปรเจกต์ใหม่ หรืออาจมีการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่ความรับผิดชอบที่สำคัญหากคุณทำงานในสายงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการประสานงาน หรือการใช้ความคิดสร้างสรรค์คุณจะโดดเด่นเป็นพิเศษ ตัวอย่างเช่นหากคุณทำงานเป็นนักออกแบบกราฟิกคุณอาจได้รับโอกาสพัฒนางานที่ท้าทายกว่าเดิม หรือหากคุณเป็นพนักงานประจำในองค์กรใหญ่คุณอาจถูกเลือก ให้เป็นตัวแทนในการประชุมสำคัญที่จะช่วยให้ความสามารถของคุณเป็นที่ยอมรับ อย่างไรก็ตามดาวพฤหัสบดีที่ส่งผลในช่วงกลางเดือนเตือนว่าคุณควรระวังเรื่องการสื่อสาร ที่อาจผิดพลาดหรือการตัดสินใจที่เร่งรีบอย่าประมาทหากต้องเจรจาต่อรองเรื่องสำคัญ เพราะอาจมีจุดที่คุณมองข้ามหรือไม่ทันสังเกต เคล็ดลับการเสริมดวงการงาน การจัดโต๊ะทำงานให้เป็นระเบียบเพื่อเสริมพลังงานที่ดีหรือ ตั้งรูปภาพของน้ำตกหรือธรรมชาติไว้ในพื้นที่ทำงาน จะช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ และลดความตึงเครียด ด้านการเงิน การเงินที่ดีขึ้นแต่ต้องระวังรายจ่ายใหญ่ ในเดือนนี้ชาวราศีกรกฎจะรู้สึกถึงความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น โดยเฉพาะคนที่ทำงานมาอย่างหนักตลอดปลายปีที่ผ่านมาคุณอาจได้รับโบนัส หรือผลตอบแทนที่รอคอยมานานสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้เหมาะสำหรับการพัฒนาโมเดลธุรกิจใหม่ หรือการลงทุนในสินค้าหรือบริการที่น่าสนใจ อย่างไรก็ตามด้านการเงินยังคงมีเกณฑ์ ต้องระวังโดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวบ้าน หรือการดูแลสุขภาพเพราะอาจเป็นรายจ่ายที่ไม่ได้คาดการไว้ตัวอย่างเช่นหากคุณวางแผนจะปรับปรุงซ่อมแซมบ้านคุณอาจพบว่า ต้องใช้งบประมาณเกินกว่าที่ประมาณการไว้ เคล็ดลับจัดการการเงิน ควรแบ่งรายได้เป็นสามส่วนคือค่าใช้จ่ายประจำการออมและการลงทุนในสิ่งที่มีโอกาสสร้างรายได้เพิ่ม เพื่อช่วยให้งบประมาณคงที่และมีความมั่นคงผ่านเดือนนี้ ด้านยอดค้าขาย ยอดขายเพิ่มขึ้นจากการปรับกลยุทธ์ สำหรับชาวราศีกรกฎที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือเจ้าของธุรกิจเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ ที่จะได้ลูกค้าใหม่ๆ หรือยอดขายที่เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการตกแต่งบ้านเครื่องประดับและอาหารสุขภาพคุณอาจได้รับคำแนะนำจากลูกค้าเก่าที่พาเพื่อนหรือคนรู้จักมาซื้อขาย แต่สิ่งสำคัญคือต้องเตรียมวิธีการรับมือกับความท้าทาย เช่นการปรับเปลี่ยนโปรโมชั่น การเพิ่มช่องทางขายผ่านโซเชียลมีเดีย หรือการนำเสนอผลิตภัณฑ์แบบใหม่ ตัวอย่างเช่น หากคุณขายอาหารสุขภาพคุณอาจลองเพิ่มสินค้าในกลุ่มที่ตอบโจทย์คนรักสุขภาพในช่วงเทศกาล สำหรับผู้ที่เปิดร้านค้าออนไลน์นี่เป็นเวลาที่เหมาะสม ในการพัฒนากลยุทธ์ เอส อี โอ หรือการใช้แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ เพื่อเพิ่มการเข้าถึงลูกค้าแต่ระวังอย่าสต็อกสินค้ามากเกินไปเพราะอาจทำให้ต้นทุนบานปลายหากสินค้าขายไม่หมด เคล็ดลับการเพิ่มยอดขาย ลองใช้โปรโมชั่นแบบช่วงเวลาจำกัดเพื่อกระตุ้นให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อหรือจัดกิจกรรมแจกของรางวัลเล็กน้อยสำหรับผู้ซื้อในช่วงเดือนนี้ ความรัก ความรักเต็มไปด้วยความเข้าใจ และการเรียนรู้ ชาวราศีกรกฎที่มีคู่รักแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณและคู่รักควรใช้โอกาสในการเรียนรู้กันและกันมากขึ้น เพราะคุณอาจพบว่าความสัมพันธ์กำลังอยู่ในจุดที่ต้องการความเข้าใจเพิ่มขึ้นบางครั้งอาจมีการกระทบกระทั่งเล็กๆน้อยแต่ถ้าสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาความรักจะยิ่งแน่นแฟ้นขึ้น สำหรับคนโสดมีเกณฑ์พบคนใหม่ๆ ผ่านกิจกรรมสังคม หรือเพื่อนร่วมงานที่มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ เป็นคนรักได้ตัวอย่างเช่นคุณอาจได้รับการแนะนำให้รู้จักกับใครสักคนในงานปาร์ตี้หรือผ่านการพบปะกันในเรื่องงาน อุปสรรคความรักในเดือนนี้คือศักยภาพแห่งความหึงหวงหรือไม่มั่นใจในตัวเองที่อาจทำให้คุณเสียโอกาส ควรรักษาสมดุลทางอารมณ์ และถ้าคุณรู้สึกไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ ก็ควรพูดคุยให้ตรงประเด็นมากกว่าการเก็บไว้ในใจ เคล็ดลับเสริมดวงความรัก ลองใส่เสื้อผ้าสีชมพูอ่อนหรือสีขาวบริสุทธิ์ในวันพุธหรือศุกร์ ซึ่งจะช่วยเสริมเสน่ห์ และพลังดึงดูดเรื่องดีๆมาสู่ชีวิตรักของคุณ บทสรุป สำหรับชาวราศีกรกฎเดือนนี้เปรียบเหมือนการเดินทางด้วยรถไฟ ที่มีทั้งทางลาดชัน และโค้งหักศอกคุณจำเป็นต้องรักษาสมดุลระหว่างการใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย และการปรับตัวกับสถานการณ์ใหม่ๆ ในด้านการงานถือเป็นโอกาสทองในการเติบโตแต่คุณต้องใส่ใจกับรายละเอียด การเงินมีโอกาสได้รับรายได้พิเศษแต่ควรเตรียมตัวกับรายจ่ายสำคัญ ยอดค้าขายโดดเด่นจากการปรับตัวและกลยุทธ์ที่เหมาะสม ความรักมีความท้าทายเล็กน้อยแต่สามารถพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น เดือนนี้สำหรับคุณชาวกรกฎจึงเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความพยายามและความตั้งใจอย่างต่อเนื่อง เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิต ให้ก้าวหน้าสนุกไปกับการใช้ชีวิตและอย่าลืมเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง เพราะคุณจะสามารถก้าวข้ามอุปสรรคและสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างแน่นอน